อยู่ทางความมากนะลาดปฏิ
ได้แล้ว
จาก
ไม่เลิกเขาจะเลิกแล้ว ยายมา
เห็นไหมแล้วบรรยายไม่ออกเลย
มายายมา
สวัสดีท่านผู้ชมแฟนข่าวที่ เวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีครับบริเวณหน้าลานอากงนะครับ ศาลฎีกา ราษฎร แม่สู่คุณสมรัตน์ชีวารักษ์แล้วก็คุณวรพงษ์โต้ผันนะ การ เรียกร้องสิทธิการประกันตัวซึ่งในตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงที่ประมาณนาทีสุดท้ายเนาะก็ประมาณตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกา เวลาสิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีครับหนึ่งชั่วโมง สองนาทีแล้วก็วันนี้คุณแม่สุรีรัตน์ชีวารักษ์ก็ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยคุณแม่และวันนี้คุณแม่ก็ได้ใส่เสื้อทับลายนักเรียนว่าก็เพื่อแม่ just for her นะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อเสื้อลายดังกล่าวและเพื่อ ถ้าเดินทางเข้ารับคุณแม่เพนกวินก็สามารถทัก เฟซบุ๊กนะฮะเพนกวินพริษฐ์ชีวารักษ์แล้วก็ทัก inbox ไปนะครับเขาจะมีสั่งเสื้อใช่ไหมครับเสื้อลาย
ไปดูบล็อกสองกันครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาสรุปหน้างานครับ วันนี้มีประมาณสี่สิบคนนะครับ บล็อกสองสิบสี่ท่านครับ เอาครับนับถ้วนแล้วนะครับสามสิบหกท่านนะครับไม่ใช่สี่สิบเมื่อกี้ประมาณ นะครับสามสิบหกท่านครับวันนี้ครับ ทั้งสองบล็อก
ถูกกักขังและยังไม่ได้สิทธิการประกันตัวนั้นเท่าไหร่นะครับท่านนะช่วยกันส่งใจ
นะครับเมื่อกี้น้องฟ้าพรหมสอนโผล่มาเยี่ยมนะครับ
ได้ครับ
ก็ดีใจนะครับ
รายงานสดๆณบริเวณหน้าศาลฎีกาและจากนั้นก็จะได้ไปรายงาน ที่ราชประสงค์นะครับเจ้าที่ตำรวจทั้งในและก็นอกเครื่องแบบมารักษาการอยู่บริเวณนี้นะก็ได้ยืนยันว่าการทำกิจกรรมเช่นนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายแบบเป็นการยืนเฉยๆแต่ประวัติที่ผ่านมาครับว่ากิจกรรมประวัติการยืนเนี่ยโดนหมายเรียกนะไปสี่คดีไม่ว่าจะเป็นคุณพันศักดิ์เทพก็ดีหรือว่าคุณบารมีชัยรัตน์ก็ดีก็ถูกหมายเรียกฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินการจัดกิจกรรมที่มี
นะคุณพีรพลสวัสดีครับ
การ นะตั้งแต่สิบคนขึ้นไปตั้งแต่ยี่สิบคนขึ้นไปนะนี่คือกิจกรรมที่ ได้เรียกร้องให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินนั่นเองครับคุณ ว่าพรกฉุกเฉินนั้นมันจำกัดสิทธิเสรีภาพอย่างเช่นที่พี่บารมีบอกว่าตนเองแค่ยืนเฉยๆนะครับก็ยังโดนหมายเรียกนะเป็นฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินซึ่งเดี๋ยวก็อีกประมาณอาทิตย์หน้านะคงจะได้ไปรับทราบข้อกล่าวหากันตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วผมจะส่งไม้ต่อให้คุณพันศักดิ์ศรีเทพนะครับเชิญ
สักครู่ครับ
ครับวันนี้เป็นวันที่ สามสิบสี่ ของการดำเนินกิจกรรม ยืนหยุดขังนะครับ วันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังมาร่วมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ โดยเฉพาะคุณแม่ของเพนกวินนะครับ แล้วก็ น้องฟ้าพรหมสอนวิรัตธรรมจารี ซึ่งติดธุระ มาช่วยยืนเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆของตัวเองอีกครั้งนะครับ คือดังที่ทราบ กันแล้วนะครับว่ามันมีการเพื่อนของเราได้รับการประกันตัว นะครับ แต่ก็เพนกวินพลิตชีวรักษ์ก็ถูกถอนประกันก่อนหน้าแล้วโดยไม่มีการไต่สวนนะครับ คดี สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจราษฎร ก่อนหน้านั้นนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ไปเยี่ยมอานนท์และไผ่ ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะครับ มีบันทึก ที่เขาเขียนมาฝากพวกเรานะครับ ที่ได้พูดคุยกับอานนท์และไผ่ คือทนายความนี้เพิ่งเคยมาเยี่ยมที่ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางเป็นครั้งแรกนะครับ ปกติ จะต้องไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ สำหรับคดีผู้ต้องขังฝั่งชายและฝั่งหญิงจะไปที่ทัณฑสถานหญิงกลาง แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดในเรือนจำทำให้อานนท์นำพารับภัยจตุพัฒน์ บุญพัฒนรักษานะครับ ถูกนำมากักตัว เพื่อป้องกันโควิดแพร่ระบาดในเรือนจำ ก่อนจะย้ายกลับไปเมื่อครบกำหนดเวลานะครับ หากนับเวลาที่ไผ่และอานนท์ และคนอื่นๆถูกคุมขังในรอบนี้นั้นนานกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ไผ่จตุพัฒน์และเพนกวินถูกขังประมาณ สี่สิบเอ็ด วัน จากวันที่ เก้า สิงหาคม และอานนท์นำพาถูกฝากขังเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พร้อม เวหาแสนชนชนะศึก ซึ่งข่าวข่าวเงียบหายมากนะครับ ทั้งคู่ถูกฝากขังเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เป็นประมาณ สามสิบเก้า วันแล้ว นะครับ และยังไม่ได้ย้ายไปไหนเพราะว่า ไผ่ติดโควิด ส่วนอานนท์ซึ่งคราวที่แล้วติดโควิดในเรือนจำ แต่คราวนี้เพื่อนร่วมห้องขังทั้งหมด ของเขาติดโควิดนะครับ แม้อานนท์จะไม่ได้ติดซ้ำ แต่ก็ต้องเริ่ม นับระยะเวลากักตัวใหม่ เพราะอยู่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ ซึ่งความเป็นอยู่ใน ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางมันจะย่ำแย่กว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมากนะครับ ซึ่ง มันมีการดูแลที่ดีกว่า ก่อนหน้าหน้านี้อานนท์ จะได้คัดค้านการขอฝากขังนะครับ แต่ ศาลได้ยกคำร้องคัดค้าน ขอฝากขังต่อ ด้วยเหตุผลง่ายๆนะครับ ว่า ไฟฟ้าขัดข้องทำให้ เรือนจำไม่สามารถจัดการไต่สวน ด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้ อานนท์ก็เลยถูกขังต่อจนถึง ยี่สิบห้า กันยาเลย แทนที่จะได้ รับการไต่สวนคัดค้านการฝากขัง ส่วนคดีของไผ่นะครับ ไผ่บอกว่าเขาคัดค้านการฝากขังเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ศาลยังอนุญาตให้ฝากขังเช่นเดิม และบอกให้เขาเปลี่ยนเป็นยื่นประกันตัวแทน คือที่ประชุมผู้บริหาร ผู้บริหารศาลทุกคนมีมติ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ในคดีของไผ่นะครับ เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปก่อเหตุร้ายประการอื่น ลำพังการที่ผู้ต้องหาติดเชื้อโคโรนาไวรัส โดยไม่ปรากฏว่ามีอาการร้ายแรงอย่างใด ไม่ถือว่ามีพฤติการเปลี่ยนแปลง ศาลจึงไม่อาจเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมได้ จึงยกคำร้อง ซึ่งทั้งไผ่และอานนท์เห็นว่า กรณีที่ศาลมีท่าทีต่อคดีของเขาทั้งคู่ เป็นไปได้ว่าเขาทั้งคู่คงจะต้อง อยู่ในเรือนจำ เป็นระยะ เวลายาวนานกว่าครั้งที่ผ่านมานะครับ ยังไงก็ตามพวกเราขอเป็นกำลังใจให้นักสู้ที่ยังอยู่ในเรือนจำนะครับ ทั้งสี่คน และเรียกร้องความยุติธรรมให้ทั้งหมดต่อไปนะครับเรียกร้องสิทธิการประกันตัว ขอเชิญชวนทุกท่านหันหน้าเข้าหาศาลฎีกานะครับ ชูสามนิ้ว ขึ้นไปให้สุดแขน แล้วเปล่งเสียงสามคำว่า ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัวสามครั้งพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม ขอประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากพรุ่งนี้จะมีคาร์ม็อบ นะครับและจะมีส่วนหนึ่งมาตั้งขบวนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยท่านใดที่ สนใจจะไปร่วมกิจกรรมคาร์ม็อบก็ ยินดีนะครับทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าการยืนตรงนี้จะลำบากนะครับเพราะว่าทางท้องที่ชนะสงครามได้ประสานงานมาว่า จะมีการปิดกั้นตู้คอนเทนเนอร์นะครับตั้งแต่ตีนสะพาน เทพลีลามาเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย เราจะย้ายไปยืนฝั่งตรงข้ามนะครับตรงนี้คือฝั่งทิศตะวันตกของศาลฎีกา เราจะย้ายไปยืนฝั่งทิศตะวันออกนะครับเลียบคลอง เลียบคลองหลอดนะครับ ติดถนนอัสดางนะครับทางด้านนู้นนะครับ ซึ่ง สามารถเดินเลียบถนนอัสดางเข้ามาตั้งแต่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ได้เลยนะครับหรือจะมาทาง ทางด้านนู้นได้นะครับทางกระทรวงมหาดไทยได้ เพราะมาตรงนี้โซนตรงนี้จะถูกปิดหมดเลยนะครับจะเข้ามาลำบากมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ